อย่าวาดหวังว่ามันจะสวยเหมือนเราใส่หน้ากากเชื่อมนะครับเพราะเรามองไม่เห็นนะครับเอาแค่ว่าให้มันไม่มีปัญหาก็พอนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับโดยเชื่อม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับเป็นช่องที่แชร์เทคนิคหรือว่าประสบการณ์เกี่ยวกับงานเชื่อมนะครับก็หากใครไม่อยากพลาดเทคนิคงานเชื่อมนะครับเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดงานตัวเองเนี่ยยังไงอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยนะครับสำหรับคราวที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงการที่เราเชื่อมนะครับแล้วเรามองไม่เห็นแนวเชื่อมมันไม่ได้ต่างอะไรจากเอาคนตาบอดมาเชื่อมนะครับเพราะว่ามันจะมองไม่เห็นพอมองไม่เห็นแล้วเนี่ยมันจะเชื่อมงานออกมาได้ดีได้ยังไงใช่ไหมครับก็วันนี้เราจะมาพูดถึงอีกเทคนิคหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดอยู่นานเหมือนกันว่า จะมาพูดดีไหมนะครับเทคนิคนี้มันจะค่อนข้างที่จะ ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับไม่ได้เหมาะสมแล้วก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงสำหรับมือใหม่ นะครับแต่ว่า มีติดไม้ติดมือไว้ก็ดีนะครับผมมองอย่างนั้นนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยนะครับสำหรับเราจะใช้เทคนิคนี้ได้นะครับเราต้องมีสามอย่างด้วยกันนะครับองค์ประกอบสามอย่างด้วยกันอันดับแรกเลยนะครับ เราต้องไม่มีหน้ากากเชื่อมนะครับหากมีหน้ากากเชื่อมเราก็ใส่หน้ากากเชื่อมไปเถอะครับไม่ไม่เป็นไรนะครับอันนี้จะมาพูดถึงในกรณีที่บางทีลูกน้องเราเอาหน้ากากเชื่อมไปหมดเลยแต่ว่าเราจะต้องทำงานณขณะนั้นนะครับณขณะนั้นซึ่งเราไม่มีหน้ากากเชื่อมนะครับเทคนิคนี้ก็อาจจะใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องฝึกดีๆนะครับอันดับสองเลยนะครับเหล็กที่จะมาเชื่อมเนี่ยต้องเป็นเหล็กบางเท่านั้นนะครับเหล็กบางในที่นี้ไม่ใช่บางจนแบบ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก อะไรพวกนี้นะครับมันเชื่อมไม่ได้เอาพอประมาณนะครับประมาณหนึ่งมิล หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ อะไรพวกนี้นะครับจะสามารถใช้เทคนิคนี้ได้ได้ดีนะครับไปจนถึงสามมิลเลยนะครับแล้วข้อที่สามนะครับ จะเป็นการเชื่อมแบบแต้มเท่านั้นนะครับคุณไม่สามารถเดินแนวได้นะครับหากคุณมองไม่เห็นแนวเชื่อมนะครับวันนี้เราจะมาปิดตาเชื่อมกันนะครับก็คือ หาอะไรบังแล้วก็เชื่อมเรามองไม่เห็นบ่อหลอมละลายเหมือนเดิมแล้วนะครับอันนี้ใช้ความรู้สึกล้วนๆนะครับก็เดี๋ยว จะเป็นยังไงนะครับไปดูกันนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแผลที่ผมจะเชื่อมก่อนนะครับตัวนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับสามนิ้วนะครับ หนาประมาณ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรนะครับแล้วผมจะมาลองเชื่อมตรงนี้แหละนะครับการเชื่อมเนี่ยผมจะ เชื่อมแล้วก็ใช้มือบังอย่างนี้นะครับ ที่จริงอย่างที่บอกไปมันไม่ได้เหมาะสมนะครับมันไม่ได้เหมาะแล้วมันก็ไม่ได้ถูกต้องนะครับแต่ว่า มีติดตัวไว้นะครับมีติดตัวไว้ก็ดีนะครับดีเหมือนกันเผื่อเราได้ใช้นะครับผมก็จะใช้มือบังแล้วก็เชื่อมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็คือใช้ความรู้สึกเอานะครับโอเคครับมาดูว่าแนวเชื่อมจะเละแค่ไหนครับไปดูพร้อมกันเลยครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าแนวเชื่อมจะเป็นยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับอย่าวาดหวังว่ามันจะสวยเหมือนเราใส่หน้ากากเชื่อมนะครับเพราะเรามองไม่เห็นนะครับเอาแค่ว่าให้มันไม่มีปัญหาก็พอนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับโดยเชื่อมผมจะใช้มือที่ใส่ถุงมือบังนะครับเพราะเราไม่มีจำลองว่าเราไม่มี หน้ากากเชื่อมนะครับก็ถ้ามีก็ใส่นะครับแต่นี้ จะมาพูดถึงตอนที่เราไม่มีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้วแล้วผม เอากล้องลงมาให้ดูเลยนะครับโดยที่ไม่มีการ เมคไม่มีการอะไรเลยนะครับก็ช็อตเดียวนะครับ จะเป็นแนวเชื่อมยังไงเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ อ่ะนี่นะครับเป็นแนวเชื่อมนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับยังไม่ได้เคาะนะครับตอนนี้ ก็คือเท่ากับหลับตาเชื่อมนะครับมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับเดี๋ยวลองเคาะนะครับเราดูพร้อมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูแนวเชื่อมใกล้ๆกันนะครับ แนวเชื่อมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็ถือว่าอยู่แล้วนะครับสำหรับเหล็กบาง หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรขนาดนี้นะครับ ก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับมันเป็นเทคนิคที่ไม่เหมาะไม่ถูกต้องมากนักนะครับอย่าใช้นะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับย้ำอีกทีนะครับอย่าใช้นะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่มันจะมีปัญหามากกว่านะครับหากเราไม่ฝึกดีๆนะครับมันเป็นการใช้ความรู้สึกนะครับใช้ความรู้สึกล้วนๆนะครับมองไม่เห็นบ่อหลอมละลายก็เราก็มโนเอาว่ามันติดแล้วนะครับ ก็ เป็นอีกเทคนิคนึง นะครับที่ ผมได้นำมาแชร์วันนี้นะครับไม่ได้สวยมากนักนะครับเพราะว่ามองไม่เห็นแต่ก็อยู่แล้วนะครับสำหรับเหล็กขนาดนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปทุกคลิปใช้เวลาแล้วก็ ต้นทุนการทำคลิปค่อนข้างนานนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ